กองแล้ว กองกะกองนึงก็เต็มรถละ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไม มื้อนี้มาพ้อกันกับ
<laughs>
บรรยากาศยามแลงๆเนาะมาหนข้าว นี่ เป็นบ่จัดเนาะ
โอ้ยเห็นเขาหล่นโก้
นี่ๆเล่นๆไปแบบนี้
เราอ้างใช้คนดู ไอ้นายจัด
เดี๋ยวมาอ้ายสิจัดนี่
เออพอแล้วเด้อ
เอ๊ะก็เล่นมันจบดี
อ้าวไปตั้งสิครับ
นี่สิจัดให้ดอก
คอมเมนต์มาโลดคนรีวิวกะ
หาบ่อนตั้งกล้องก่อน
ใครเป็นคนถือ
เป็นหวัดเฮ้ย ติดหวัดนำเบาอิน ไปปั่นข้าวก่อน ตั้งกล้องนี่ละ
เสียดายบ่ได้ใส่เสื้อขายาวมา บาดหน้าก่อนสิมารับจ้าง
แล้วว่าสิวัดหน้าใช่
รับจ้างหยัง
อ้าวกะเดียวไอ้สู่เข้าสู่ที่สิยังพัดได้เกี่ยวก็มี
นี่ก็ทำเด็กเดียวสองสองห้า
ฮะ แต่อันนั้นล่ะเข้า อันที่สู่คนอยู่ในนี่จะเข้าคือกันหรอ
จ้างมือสิได้มาทางบ่
เอากูว่าฝันไปซื่อ
แบะเอาโลดนะบอล แบะเอาโลดนะอุ้ย
บ่นะเฮา บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว
ก็เป็นกล้องตก กล้อง
ว่านี่ละ ใส่ล็อกคาอัน โกบโทรศัพท์
นี่ได้ใช้เบิ่งกล้องนะ เห็นบ่
หายาว่าเจ้าเสาอัดละ
บ่เห็นกล้องนะทางเบิ่งนี่นะ
ฮะ
ปูนั่นน่ะ
เยี่ยมมันจะแคบ โอ้ <laughs> เอาแต่ละไม้
มันต้องเฮียนสวยๆเอาไว้ก่อน
เออ
รีวิวช่องบ้าน
หืม
รีวิวช่องอะไรเลย
แต่ว่าส่งค่านะรีวิวดู
ส่งขาดก้น
<laughs>
รีวิวส่งธรรมดา ส่งอลาสก้า
ห่วย ใช่นักหลาย
ตายละเห็นละ
เห็นยังเห็นมัดเข้า
เอาละ โอ้ยแต่ละสองคำ
ให้เอาหลายมันก็บ่ได้เนาะมันสิเสียความงาม
เฮ้
มีทักเลยทางงามได้นะ
นี่นะจะว่างามที่สุด
เฮ้ <laughs> แบะใส่แบะใส่เหมือนนะ บอนยานขายบ่บอน
แม่นกำลังติดอยู่ในสถานการณ์ความงาม
ยี่ คนงาม
ว่า
<laughs> ที่ไทยอยู่ในเมืองบ้าน ดีใจ ดีใจหรือเสียใจ
ใจเนาะโยมซ้ำมือละ
ฮะ
โยมซ้ำมือละ
กดเก้ามือละ
<laughs>
ไปอยู่ทิศนึงละ
ป่านนี้กว่าจะได้มาหน้าผัวพี่ไทย
เน็ตลิ้นได้บ่เน็ตอะ
บอ
รัวเปิดเบอร์ให้อ้ายโทรนะ
เอาพี่ไทยมันก็คือบ่เมื่อฮะ มึงก็นอนเฮือนได้คือกัน
ไว้คำแล้ว เอาเทละสี่ห้าคำเนี่ย
จักโมง
บ่ายสองแล้วเดี๋ยวพาอยู่ฮะ
มันเดินกล้องออกบ่ได้ มันเลื่อน
บ่ายสองแล้ว
สองมือนี่นะ
บ่เลื่อนกล้อง
ถ้าเจ้าบ่มานะถ้าค่ำก็บ่ได้เบอร์ถ้าแล้วกะ
เปล่าคนเข้ามา
ปล่อยเบิ่งควายก่อน
เนี่ยควายอยู่นั่นนะ
มันนอน หลักโทโลดมันซ้ำเสียว
โชว์ส่งค่ะ รีวิวเหรอ
ห่วย
ครับ มัดละหลายๆเลยนะ
บ่นะ ย่านบ่ได้อาบน้ำ
ยังอาบน้ำอีก
เออมันก็ต้องอาบน้ำอาบเช้าอาบแลง ยันดำ พี่ชายยังเฝ้าอยากเมื่อเห็นผลเทละหาบเทละหาบรถ จ้ากล่ะหันได้ว่าใดก็พอแต่หน้าตัวเองในกล้อง
เบิดบ่รถเดียวนี่
บ่เบิด สองรถ คันรถคันนั้นน่ะสองคันน่ะเบิดอันเนี้ยสาม
ไป สบายดี สบายดี
ยังมีคำตอบ
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ มัน ขนขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่
เอาไปลง
อัดใส่รถแน่นๆเลย
เอาไปลง
เดี๋ยวจะไปเบิ่งกองข้าว ใหญ่เฮาเนาะทุกคนเดี๋ยวสิให้ ทุกคนปาหมุนเบิ่ง
เฮ้ย
ว่าสิได้จักเป้าเนาะทุกคนกองข้าวก็
มันซึ่งมันได้มันเหอ
โคตรใหญ่เลย รุ่นท่วมหัวยื่นมือเลย
ก็ย้อนว่ามันนี่นะมันหลอกข้างไปหำ
อันนี้บ่ได้เว้าขี้โม้เลยเนาะ ไปเดี๋ยวสิไปเลย
ท่าแน่
มีหยัง
เหี่ยว
เบาส่งกัดก้นไงติด
ว่าโฟกัสก้นเกินเลยดิ
ไปเดี๋ยวสิว่าไปเบิ่งอยู่ที่กองข้าวเขาเลยนะทุกคน ไปเดี๋ยวไปกันเลยให้พี่ไทยติดรถก่อนเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ ขนข้าวลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เดี๋ยวจะมาเบิ่งมา ไก่ ไก่
หน้าขาวตาตาดำ
แน่นอน ซื้ออย่างก็วิก
เมื่อยง่าย
ปักจัมโบ้
เมื่อยง่าย
ซื้อจัมโบ้ซื้อ
มันเมื่อยง่าย
ปักเมื่อยง่าย เมื่อยง่ายเมื่อยง่าย ซื้อจัมโบ้ครับ ไปเดี๋ยวเวลาทุกคนที่รอคอยมาก็มาฮอดแล้วเนาะ เดี๋ยวจะไปถ่ายไปเบิ่งกองข้าว
ขอบอกคอยครับ
นี่ ได้ไปรีวิวดู โอ้ถ่ายอยู่
อะนี่เลยกองข้าว ของเฮาเนาะ มันน่าจะใหญ่ๆนิดนึง
ใหญ่ขี้นี่ บ่ท้อบ่
สิได้เท่าไรซ้ำนี้ เฮ้ย
ไม่รู้
กะได้อยู่บ่ซ้ำเก่า
บอก เขาก็ลืม
ว่า กะบ่ซ้ำ
คือว่ามือแก้ข้าวหาบริมา
130ปีกายนี่
130สอบ
แม่น
เฮาปีกายนี้แต่ว่าได้40สอบ
ปีนี้ฮอดบ่ 80
กะสิฮอดอยู่100ปีเนี่ย
100 หั้น
มันล่ม เข้าก่อนนะ เข้าป่าบอล
เข้าป่าบอน
บ่ได้กินแต่ปลาทุกมื้อทุกเว็น ปลาน้ำจืด
เสื้อดีใส่เสื้อป่าบอลเหรอ
อันน้ำจืด
ปลาน้ำจืดบ้านนาเกียง
รีวิวส่งเดี๋ยวไปบอล
มารีวิวส่งดู
ช่องหยัง
ส่ง
ส่ง
ส่งเอหันส่งเอหัน
ส่งข้างหลังหั้น
บ่ เมื่อบ้านบ่ได้เบิ่งคลิปไอ้ใหม่
เมื่อใด
คันเมื่อ คันสิเบิ่งคลิปเจ้ากดคอมกดไป เว้าแนวใด
ได้เบิ่งจากเธอละซ่องอ้ายนะ
ยังบ่รู้จัก
บ่รู้จัก
เจอตั้งแต่ชาติที่แล้ว
อ๋อโอเคทุกคน
วันฮอด100 โตแล้วบางฝั่งนี่
คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะสำหรับใครที่เบิ่งคลิปนี้จบฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วพ้อกันคลิปใหม่เนาะ
ก็คือบอกกล้องกันทาย
กล้องอ้ายบ่ได้เอามา
เรียนเก่า
แบตบ่มี
ไปรี